สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นคลิปสั้นๆ เป็นคลิปที่ทำงานนะคะ เป็นวันที่ 4 4 of July นะคะเขาก็จะให้แต่งมาแบบแฟนซีคือยังไงก็ได้ก็คือเลยได้เป็นชุดนี้มานะคะ ตอนนี้ก็คือ 10:30นะคะ เป็นช่วงพักเบรก 30 นาทีสำหรับกิน อะไรก็ได้หรือว่านั่งเล่นเฉยๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าก็คือ เป็นพักเบรกก็ต้องหิวเป็นธรรมดานะคะ เพราะว่าวันนี้เข้างานมาตั้งแต่ 7 โมงแล้วก็เลิกบ่าย 3นะคะวันนี้แล้ววันนี้ที่นี่เขาก็จะมีปาร์ตี้มีการ มีวงดนตรีมีบาร์บีคิวมีการ parade นะคะ parade อยู่ข้างนอกนะคะ ก็ไม่ได้ไปกับเขาก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็คือ ตอนกลางคืนเนี้ยเขาก็จะมีจุดพลุเพื่อฉลอง4 of July ของเขาอะนะคะ แต่ว่าตัวเรานี่ก็คือจะไปข้างนอกนะคะ ไปที่อื่นนะคะ กับครอบครัวนะคะ นี่แหละค่ะอาหารวันนี้นะคะ อาหารวันนี้ก็เป็นปลาทอดกับมันฝรั่ง fish and chips นะคะ คือเราจะกินอะไรก็ได้นะคะ จะกินไอศครีม ขนมหวาน ผลไม้ อาหารจะสั่งอะไรกินก็ได้ หรือว่า จะทำกินเองก็ได้นะคะ แล้ววันนี้ก็คือผลไม้ก็เอามาแบบนี้นะคะ เพราะว่า ก็จะเป็นกล้วยแล้วก็ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ คือเรากินเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าไม่แบบ ไม่กลัวที่ว่าตัวเองจะน้ำหนักขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกไปคือมาที่นี่อาทิตย์แรกน้ำหนักขึ้นไป 1 กิโลนะคะ2 พาว2 พาวนิดๆเลยนะคะ มาอาทิตย์แรก เอ้ย มาเดือนแรกนะคะ พอเข้าเดือนที่2ก็จะเริ่มลดนิดๆแล้วล่ะค่ะ ก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะ พวกของทอด ก็จะกินเป็นไข่ต้มสลัด แล้วก็ทำน้ำพริกมาราดจากบ้านนะคะ แต่วันนี้ก็คือมาแต่เช้าไม่ได้เตรียมนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ แล้วก็ นี่แหละค่ะ จริงๆ ชุดทำงานไม่ใช่ชุดนี้นะคะ วันนี้คือ 4 of July เขาก็เลยให้แบบใส่ง่ายๆ เป็นแบบนี้เฉยๆนะคะ นี่แหละค่ะสถานที่บางครั้งนะคะก็จะมีเป็นพวก nurse นะคะ พยาบาล มานั่งกินอยู่ตรงนี้ แต่วันนี้มีเราคนเดียวก็ประจวบเหมาะได้ทำคลิปนะคะ นี่แหละค่ะคลิปสั้นๆ กินอะไรก็ได้นะคะ ที่นี่ก็เลยน้ำหนักขึ้นมาเลยนะคะ คนที่อยู่ที่นี่นะคะ พี่เขาที่เขามาอยู่ที่นี่หลายปีแล้วเขาบอกว่าตอนแรกๆทุกคนมาก็จะตัวเล็กๆ อยู่เข้าอยู่เข้าไม่เกิน1 ปีนะคะ อ้วนมาเป็นโอ่งเลยนะคะ ก็สมกับอยู่ครัวอยู่ ทำงานที่นี่นะคะ คลิปนี้ก็ นะคะปลาเขา คลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ ถ้าอยากให้เล่าเรื่องอะไรให้ฟังเกี่ยวกับในที่ทำงานนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ คลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ Happy 4 of July ค่ะ นี่แหละค่ะการทำงานวันนี้เดินไปทำงานนะคะ เพราะว่าตื่นสายก็เลยให้คุณสามีไปส่งไป drop ไว้ที่ทำงาน แล้วก็เลิกงานแล้วบ่าย 3ก็เดินมาประมาณ 5 นาทีนะคะ เดินมาหลังบ้านนี่แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยววันหลังอัปเดตใหม่นะคะ อยากให้คุยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ คลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ Happy 4 of July แล้วก็มีความสุขกันทุกคนนะคะ ทุกที่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ